งานเข้าเขมรแล้วส่งกลับกัมพูชาให้หมดตำรวจนำกำลังบุกทลายแก๊งขอทานเขมรรายได้วันละนับพันบาท ในประเทศไทย โดยในวันนี้ ตำรวจได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาส่วนที่กำลังกว่า50นายบุกเข้าตรวจสอบและจับกุมกลุ่มคนต่างด้าวตามหมายจับตามข้อหากระทำความผิดการกระทำบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมหรือกระทำด้วยประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทาน หรือการกระทำผิดหรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็กได้ตัวกลุ่มคนต่างด้าว เป็นชาวกัมพูชาผู้ใหญ่19คนเด็ก18คนรวมทั้งสิ้น37คน โดยจุดแรกภายในซอยสุขุมวิทพัทยา7หมู่8ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบบ้านปลูกเป็นเพิงสังกะสี2หลังมีรั้วล้อมทำจากสังกะสีหลังแรกพบบุคคลตามหมายเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชา1คนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อ่านหมายจับพร้อมแสดงภาพบุคคลซึ่งยืนยันว่าเป็นตัวเองจริงนอกจากนี้ยังพบเด็กอีก5คนอายุประมาณ 1-8 ขวบ บ้านหลังที่2พบชาวกัมพูชาเป็นผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนและเด็ก2คนตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลพาสปอร์ตจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปยังสภ.บางละมุงจุดที่2ที่บ้านพรพิมลภายในซอยนาเกลือ14ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นทาวน์โฮม2ชั้น2หลังตรวจสอบมีครอบครัวชาวกัมพูชาอยู่รวมกันเป็นผู้ใหญ่16คนเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง8ขวบ11คนและอุปกรณ์ในการใช้ขอทานเป็นแก้วขันและเหรียญจำนวนมาก ตรวจสอบทั้งหมดไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายจับ5รายเป็นผู้ชาย2คนผู้หญิง3คนซึ่งยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจริงโดยหนึ่งในนั้นทราบชื่อคือนายโออายุ27ปีให้การอ้างว่าตัวเองไม่ได้มีอาชีพขอทานแต่ทำงานภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆและยังยอมเล่าอีกว่าหลังจากที่กลุ่มขอทานหาเงินมาได้บางคนก็จะเอามาเล่นไพ่กันอีกด้วย เบื้องต้นได้รับการเปิดเผยว่ากลุ่มขอทานเหล่านี้จะลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายแล้วจะอุ้มเด็กไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมานั่งขอทานขอเศษเงินจากความสงสารของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวโดยรายได้ วันละไม่ต่ำกว่า 300 ถึง 1,000 บาท อย่างไรก็ตาม ได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดชลบุรี เพื่อทำการคัดแยกและทำประวัติแต่ละบุคคล พร้อมตรวจหาความสัมพันธ์เชื่อมโยง ระหว่างตัวผู้ใหญ่อ้างเป็นพ่อแม่ว่ามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่ หากไม่มีก็จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ได้ ก็จะต้องทำการสืบสวน สอบสวนขยายผลแล้วแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีเพิ่มต่อไป สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าไทยควรตอบโต้เพื่อนบ้านแบบเด็ดขาด กระบวนการใส่ร้ายทำลายชื่อเสียงไทย และเคลมวัฒนธรรมไทยทุกอย่างรัฐบาล คือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทางการไทยควรมีมาตรการตอบโต้แบบเด็ดขาดเสียที ที่ผ่านมาประชาชนนี่แหละที่คอยปกป้อง ดูแลกันเอง รัฐไม่เห็นทำอะไร มันถึงเวลาแล้วที่ทางรัฐบาลต้องออกมาปกป้องสมบัติทุกอย่างที่เป็นของชาติ ก่อนที่พวกมันจะเคลมไปมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปล่อยข่าวไทยอ้อนวอนขอร้องให้เปิดเขาพระวิหาร เจอข่าวไทย จับขอทาน เขมรและหยุดรับแรงงานเขมร เขมรถึงกับเงียบกันทั่วโซเชียลเลย พวกปากเกรียนหายไปไหนล่ะ ช่วยมารับเพื่อนขอทานกลับบ้านด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หาทำแต่เรื่องชั่วๆนะ เขมรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยืนหนึ่งเรื่องขอทาน ตั้งแต่อดีตจนถึงวันวาน งานขอทานสัมปทาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับบ้านเกิดเมืองนอนเลยจ้ะ มาอยู่เกะกะได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนก็โด่งดังเรื่องแก๊งกรีดกระเป๋าคนไทยมาช้านาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ตำรวจไทยต้องเอาจริงเอาจังกว่านี้นะ คนพวกนี้ทำภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย ไปนั่งขอทานแถวย่านที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆ และต่างชาติพวกนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ทั้งนั้น ถ่ายวิดีโอเผยแพร่ออกไป มันดูไม่ดีเลย ต้องกวาดล้างให้หมดซะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีสาวคนงามบอกแล้วว่าอย่าเรียกเขมรแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะ ดูที่ทำแต่ละอย่างสิ ส่งกลับประเทศให้หมดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระวังจะมีบนกำแพงนะ เล่นไพ่เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำประวัติแล้วส่งกลับไปให้หมดเลย อย่าให้เข้ามาได้อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจัดไปปราบให้หนัก ผลักดันกลับประเทศขึ้นแบ็คลิสต์ไว้เลยนะคะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรสูญพันธุ์ยาว แฟนมวยสะใจหลังไทย บรรจุมวยไทยแทนกุนขแมร์ซีเกมส์ 2025 ตัดกีฬาเขมรอีก 2 ชนิด 2 ชาติเจ้าภาพซีเกมต่อไทยในปี 2027 2029 ไม่เลือกกุนขแมร์แข่งขันอีกด้วยสำหรับควันหลงจากกรณีที่ไทยเตรียมบรรจุมวยไทยแทนกุนขแมร์ในซีเกม 2025 ที่จะเป็นเจ้าภาพหลังจากเจ้าภาพครั้งก่อนอย่างกัมพูชา ตัดบทไทยจัดกุนขแมร์แทน ทางที่กฎแข่งขันคือชก 3 ยก ในเวทีสี่เหลี่ยมและมีเฮดการ์ดรวมถึงกรอบป้องกันในลักษณะเหมือนมวยไทยสมัครเล่นโดยขณะที่นายกองเอกชยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมได้เปิดเผยว่ากุนขแมร์หรือโบกต.หรืออะไรก็ตามที่จัดในซีเกม 2023 มันก็จะถูกบรรจุอยู่ในกีฬาประเภทที่ 3 ซึ่งแต่ละชาติที่เป็นเจ้าภาพก็จะเป็นคนเลือก ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าซีเกม 2027 และ 2029 ที่มาเลเซียกับสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ พวกเขาคงไม่เลือกกุนขแมร์แน่นอน เพราะครั้งที่ผ่านมากัมพูชากวาดไปถึง 14 จาก 19 เหรียญทอง แถมเป็นกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตา โดยล่าสุดแฟนกีฬาชาวไทยแห่คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ในทิศทางเดียวกันว่านับเป็นเรื่องดีที่ไทยตัดสินใจแบบนี้พร้อมเชื่อว่ากุนขแมร์อาจจบอยู่ที่กัมพูชาครั้งแรกและครั้งเดียว แล้วยังมีบางส่วนขอให้ไม่มีการจัดหมากรุกเขมรรวมถึงบกต.อีกด้วย เพราะมองว่าไม่ใช่กีฬาสากล โดยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า หมากรุกคือการละเล่นช่วยเอาออกด้วยนะครับ ออกกำลังยังไง แล้วจะเรียกว่ากีฬาได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นซีเกมที่ไร้สาระที่สุดนับตั้งแต่จัดการแข่งขันมา ขอเขมรจัดครั้งเดียวพอนะ อย่าจัดอีกเลย ไม่ไหวอย่าฝืน แล้วก็เลิกเอากีฬาพื้นบ้านมาแข่งกันได้แล้ว เสียเวลาพัฒนานักกีฬาเปล่าๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาที่เป็นกีฬาสากลไปเลย ที่เขาแข่งโอลิมปิกมาวัดกัน ใครชนะก็ได้เหรียญไป ไม่ต้องมีข้อครหาใดๆ เหมือนเขมรอีก บกต.ก็ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถูกต้อง ยกระดับขึ้นชั้นสากลได้แล้ว ให้ต่อยอดขึ้นชั้นเอเชียนเกมได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า bye bye เอากีฬาที่รู้จักกันแค่ในประเทศตัวเอง ใส่ในรายการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนป่าพื้นบ้านต้องเจอกับคนเมืองมาตรฐานสากลเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กุนขแมร์แต่ใช้กติกามวยไทย มันคิดเองไม่เป็นจริงๆนะพวกเขมรเนี่ย ทำให้แตกต่างจากมวยไทยหน่อย หลายคนก็พร้อมที่จะสนับสนุน คนเขมรเอาส่วนไหนคิดกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีใครทีมันนะจ๊ะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ งานนี้ไม่มีของฟรีนะ จงทำใจซะว่าไม่ฟรี รับไม่ได้ก็ไม่ต้องมา ไม่มีชาติไหนเขาว่าเขมรหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะตัดทำไมเขมรมันบอกว่าถ้าไทยจัดครั้งต่อไปมันไม่มาแข่งอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวอนแบล็คลิสต์ไม่ต้องเข้าร่วมแข่งขันที่จัดทุกชนิด ปล่อยให้ไปเจริญกันเองนู่น ไม่ต้องมาไทยนะรำคาญจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาบอกว่าจะไม่ส่งมวยไทย ก็รอดูพวกปากดีอยู่นะ ว่าจะทำได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาเฉพาะกีฬาสากล กีฬาพื้นบ้านตัดออกให้หมด อย่าเอามาแข่ง มันต่อยอดไปเอเชียนเกม โอลิมปิกเกมไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัดออกไปหมดเลยก็ได้ เบื่อ จะได้รู้ว่าการชนะอย่างเดียว โดยแลกมาด้วยวิธีที่สกปรก จะผลักมิตรให้เป็นศัตรู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ยอย่างนี้แคนโบเดียเขาก็ไม่ได้สักเหรียญสิครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำถูกแล้วครับ ยึดสากลเป็นหลักเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยเอามวยไทย ลาวเอามวยลาว พม่าเอามวยพม่า Vietnam เอามวย Vietnam ก็ว่ากันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บรรจุมวยไทย แทนกุนขแมร์ มวยไทยมีมาตั้งนานแล้วและกุนขแมร์ก็เพิ่งจะมาได้ยินในปีนี้เนี่ยแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรุณาบรรจุที่เป็นสากลให้นักกีฬาได้พัฒนาตัวเองครับ อย่าเอากีฬาบรรจุเพื่อหวังเป็นเจ้าเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวลาถามเขมรว่าโบกตต่างจากกุนขแมร์ยังไง เขมรตอบกลับมาว่ามันคือสิ่งเดียวกัน แต่พอจัดแข่งซีเกม มีกีฬาโบกตกับกุนขแมร์แยกกัน โกยเหรียญสนั่นหวั่นไหวกันไปเลย เราควรจัดมวยไทย1และมวยไทย2ครับ เอาอย่างเขมรไปเลย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ